ครับ สวัสดีครับผมก็มาพบกัน ในรายการฟันหุ้นนะครับ วันนี้ก็ประจำวันอังคารที่ 27 กันยายนนะครับ เจอกันเวลาเดิมบ่าย 2นะครับ ช่วงบ่ายมีนัดกัน 2 วันนะครับ ต่อสัปดาห์ก็คืออังคารกับพฤหัสนะฮะ ช่วงบ่ายติดตามได้ แล้วก็จะนำหุ้น ที่น่าสนใจนะครับ ที่อาจจะมีแนวโน้มนะครับที่เป็นโอกาสสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมาเช็คข้อมูลใน เชิงพื้นฐานนะครับกับนักวิเคราะห์ของเรานะครับ ก็วันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ก็เพิ่งพูดไปนะแต่ว่าเห็นราคามันก็ดูแล้วโมเมนตัมมันดีนะเริ่มแบบ เพิ่งเริ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยนำมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะก็คือตัวของ ADVANC นะครับก็ ใครสามารถที่จะ เม้นและแชร์ได้เหมือนเดิมนะครับ เม้นทักทายกันได้นะครับไลค์รัวๆนะครับ แล้วก็แชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับให้กับเพื่อนในเฟซในกลุ่มนักลงทุนต่างๆ แล้วก็แชร์เก็บไว้ดูเองย้อนหลังก็ได้นะครับเผื่อแบบนานๆไปแล้วมันลืมจำ story ไม่ได้จะได้กลับมาดูได้นะครับ โอเค วันนี้ก็พบกับใหม่นะครับได้เลยนะครับ สวัสดีครับใหม่ครับ
สวัสดีครับพี่อ๋องแล้วก็สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ เราก็มาพูดกัน ADVANC ไปสักระยะนะใหม่นะช่วงที่ผ่านมา แต่เนี้ยราคามันเริ่มแบบปรับตัวขึ้นตามที่แบบ แต่ก่อนเราพูดกันว่ามีโอกาสสำหรับภาพในช่วงนี้ที่แบบราคาลงมาลึก แล้วก็พี่มองคือมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นแบบ defensive นะที่แบบเป็นหุ้นแบบปลอดภัยหลุมหลบภัยในช่วงที่ตลาดมันมีความเสี่ยงนะครับ อาจจะเงินแบบเข้า มาพักนะครับ แล้วก็ ภาพของโมเมนตัมทางที่นี่เขาก็ดีนะครับ อัปเดตภาพผลการทำงานเป็นกันบ้างไหมในส่วนของตัวนี้หรือว่าอัปเดต story ต่างๆหรือความคืบหน้าเรื่องดีล DTAC 2 อย่างนี้ก็ได้ครับใหม่ครับเชิญเลยครับผม
เอาในเรื่องของผลประกอบการก่อนแล้วกันนะครับพี่อ๋องก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่า
อืมอืมอืม ครับ
ขอ recap ในรอบล่าสุดที่ผมเพิ่งมาออกรายการฟันหุ้นไปแล้วกันนะครับก็ครึ่งปีหลังเองเนี่ยเราก็เชื่อว่าภาพของผลประกอบการน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรก
อืม อืมอืมอืม
โดยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพการแข่งขันที่อาจจะเริ่มดูนิ่งขึ้นนะครับพี่อ๋องประกอบกับตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังเองเนี่ยเราเชื่อว่า ในฝั่งของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็นรายได้จากส่วนนี้ที่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศมากขึ้น
อืมอืมอืม
รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาที่เมืองไทยมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นรายได้ส่วนเพิ่มให้กับทาง ผู้ประกอบการนะครับรวมถึง ADVANC ด้วยครับโดยที่อาจจะไม่ได้มีเพิ่มสูงมากสักเท่าไหร่นะครับโดยปกติเองต้องบอกว่ารายได้ที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวอาจจะคิดเป็นสักประมาณ
อืมอืมอืม
3-4% ของตัว รายได้ฝั่งที่เป็นธุรกิจโทรศัพท์มือถือของเขานะครับก็น่าจะเป็นส่วนที่ช่วย support ในเรื่องของตัวภาพครึ่งปีหลังนะครับ อันต่อมาเองต้องบอกว่า สำหรับตัว ADVANC เองเนี่ยผมคิดว่ามี Key Event ที่น่าสนใจในเดือนตุลาคมอยู่ 2 อันนะครับ ก็ต้องบอกว่า อันที่ 1 เลยก็คืออย่างที่พี่อ๋องเกริ่นไปนะครับ เรื่องการควบรวมระหว่าง True กับ DTAC
อืม
นะครับ โดยตรงนี้เองเนี่ยล่าสุดนะครับจากข่าวนะครับ ดูเหมือนกับว่า ทางกสทช. บอกว่าจะมีการบรรจุวาระนี้เข้าไปในวันที่ 12 ตุลาการประชุมของเขา
อืมอืม
นะครับก็ต้องมารอดูว่า เขาเรียกว่าข้อสรุปตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าจะออกมาเป็น yes หรือเป็น no นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ย
อืมอืมอืม
การที่กสทช.ให้ไทม์ไลน์แบบนี้มานะก็ทำให้ตลาดเขาเรียกว่ามีแรงเก็งกำไรเข้ามาแล้วกันนะครับว่า
อืมอืมอืม
ถ้าสรุปแล้วออกมาเป็นบวกเนี่ย
อืมอืม
ก็อาจจะทำให้ในเชิงของตัวภาพการแข่งขันของอุตสาหกรรมเนี่ยตลาดก็คาดการณ์ว่ามันจะดูดีขึ้นนะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็น อันที่1ใน Key Event นะครับ อันที่2เองเนี่ยต้องบอกว่า อีกอันนึงเนี่ยที่เขามีประเด็นก็คือในเรื่องของการเข้าซื้อกิจการตัว 3BB กับตัว JASIF นะครับ
อืมอืม
ล่าสุดเองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 23 เนี่ยทางผู้ถือหุ้น JAS นะครับก็เขาเรียกว่า อนุมัติให้ ขายธุรกิจ 3BB กับ JASIF เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันที่1เนี่ย unlock ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เองเนี่ยต่อมาต้องมาลุ้นต่อว่าผู้ถือหุ้น JASIF จะโอเคหรือเปล่านะครับโดยตรงนี้เองจะเป็นวันที่
อืมอืม
18 ตุลา
อืมอืมอืม
นะครับโดยตรงนี้เองเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นอีกเขาเรียกว่าอีเวนต์สำคัญหนึ่งของ ADVANC แล้วกันเพราะว่าถ้าทำรายการสำเร็จเนี่ย ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็อาจจะมีมูลค่าเพิ่มเข้ามาให้กับตัวบริษัทได้เหมือนกันนะครับแต่ก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับคร่าวๆที่เรามองไว้ประมาณ 2-3 บาท ต่อหุ้นนะครับที่จะเพิ่มเข้าไปในส่วนของตัว target price ของเรานะครับโดยตรงนี้เองเนี่ย ก็อย่างน้อยเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็น catalyst ที่เล่นได้ในระยะสั้นสำหรับตัวหุ้นตัวนี้นะก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่ต้องติดตามนะครับก็ประมาณนี้ครับพี่อ๋อง
อืม ก็มี2เวียนนะที่ใหม่บอกก็มันก็เป็นเหมือนแบบ แรงแบบเก็งกำไรเข้ามานะก่อนจะถึงทั้งวันที่12แล้วก็ท่านมา18ป่ะหรือ17นะ
ใช่ครับ
อืม 18นะโอเคนะครับ
18ครับ
ผลการดำเนินงานครึ่งหลังก็ดีกว่าในครึ่งปีแรกนะครับอย่างไอ้ใกล้ๆนี้ใหม่ Q3 เนี่ยมันจะโตแบบยังไงใหม่ Q1Q ทั้ง Q1Q Year on Year เลยป่ะ
ผมคิดว่าควรจะเป็นภาพแบบนั้นนะครับเพราะว่า
อืมอืม
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าภาพการท่องเที่ยวดูมันน่าจะดีขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ปีที่แล้วเองเนี่ยตอนช่วงไตรมาส 3เองเรามีล็อกดาวน์ด้วย
อืมอืมอืม
นะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะถูกชะงักไปนะครับพวกกิจกรรมทางด้านการตลาดของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเองผมคิดว่า
อืมอืม
โมเมนตัมของ earnings ไตรมาส 3เนี่ย คงเป็นการเติบโตทั้ง Q on Q และ Year on Year แต่ถามว่าคาดหวังจะเติบโตแบบสูงๆขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นการค่อยๆฟื้นมากกว่าครับ
อืมอืม อืมอืมอืมนะครับโอเค มาถึงตัว ก็ถ้า Advance ต้องพูดถึงปันผลนะนะครับมันตอนนี้แบบ แบบค่อยๆดีขึ้นไหมอืมครับ
จริงๆภาพในเรื่องของตัวปันผลเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นไปตามผลประกอบการนะครับพี่อ๋องถามว่าปีนี้เองเนี่ยเราคาดหวังว่าผลไอตัวผลประกอบการจะฟื้นแรงไหมก็อย่างที่เรียนไปก็คงยังไม่ได้แรงมากแต่ก็คืออยู่ในโหมดของการฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะคาดหวังในเรื่องของตัวการจ่ายปันผลที่สูงขึ้นเยอะๆเลยเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็
อืม อืมอืม อืม
อาจจะยังไม่เห็นภาพนั้นถ้าถามผม
อืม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 
นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วครับแต่อาจจะเป็นเพียงแค่เล็กน้อยครับ
อืม อืมมันตอนนี้มันคิดมันยิวสักเท่าไหร่ใหม่4%ได้ปะประมาณนี้ปะ4%กว่า
เดี๋ยวผมดูให้เลยนะครับก็สักประมาณ
ๆครับ
4% ใช่ครับ
อืมนะฮะโอเคก็ ลองดูนะครับส่วนถ้าพูดถึงตอนนี้เหมือนแบบปัจจัยแบบโอเคแหละมันถ้าส่วนใหญ่ความเสี่ยงมาข้างนอกนะเศรษฐกิจโลกอย่างเงี้ย ADVANC ก็อยู่ในประเทศมากกว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงแบบ อย่างเรื่องดอกเบี้ยอย่างเงี้ยใหม่มันกระทบต่อ ADVANC ไหมแบบมีหนี้เยอะมากน้อยแค่ไหนหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวของ ในส่วนของตัวค่าเงินบาทอย่างเงี้ยกระทบบ้างไหมครับผมใหม่
จริงๆเอาเรื่องพวกอัตราแลกเปลี่ยนก่อนละกันนะครับจริงๆแล้วถือว่ากระทบบ้างไหมก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะ
อืมอืมอืมครับ อืมอืม
นะครับเพราะว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆนานาที่เขาซื้อมาพวกติดตั้ง อุปกรณ์พวกไอ้ 5G พวกเนี้ยครับพี่อ๋อง
อืมอืม
ก็ซื้อมาด้วยสกุลเงิน US ดอลลาร์
อืมอืม
นะครับก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแบบมีนัยสำคัญมากสำหรับตัวADVANC นะครับรวมถึงในเรื่องของตัว
อืมอืมครับ
หนี้สินที่เขามีเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าถ้าเป็นหนี้สินที่แบบ กู้มาเพื่อลงทุนนะครับก็ส่วนมากจะเป็นในรูปของสกุลเงินบาททั้งนั้นนะครับอาจจะมีในเรื่องของตัว
อืม
supplier credit บ้างที่บางทีอาจจะมีในเรื่องของตัวที่เป็น US ดอลลาร์นะครับ
อืมอืมอืมครับผม
เพราะฉะนั้นผลกระทบอาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืมอืม
ในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าในเชิงของตัวภาระดอกเบี้ยที่จะสูงขึ้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากเพราะส่วนมากเองนี่ก็ต้องบอกว่า ไอ้ตัวหนี้ที่เขามีส่วนมากจะเป็นดอกเบี้ยที่เป็นอัตราที่เป็นคงที่
อืมอืมอืมครับผม
นะครับแต่สิ่งที่จะกระทบจริงๆเลยเนี่ยถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นแรงๆเนี่ย bond yield ขึ้นแรงๆเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ผมคิดว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ภาพ valuation มากกว่าเพราะว่าเวลาเราทำ DCF เรา discount กลับมาเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
พอ bond yield ขึ้นเนี่ยเราไอ้ตัว discount rate เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตาม
อืมอืมอืม
นะครับก็จะเป็นในเชิงตรงนั้นมากกว่าครับพี่อ๋อง
อืมนะครับก็กระทบด้าน valuation นะที่แบบมัน
ครับ
ตัว rate มันเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างพวกแบบ ตัวเศรษฐกิจอย่างเงี้ยที่มันแบบ ชะลอตัวมันแบบเอ้ยมันแบบเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรแบบคนที่แบบค้างชำระอย่างเงี้ยมันเป็นไงหรือว่าแบบเฮ้ยขึ้นค่าแรงแล้วมันดีต่อตัวนี้มันเอฟเฟกต์มากน้อยแค่ไหนอะใหม่อืม
เออจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าไอ้เรื่องของพวกภาวะเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าเขากระทบไหมจริงๆเขากระทบนะอย่างช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยที่เศรษฐกิจฟื้นตัวช้ากว่าคาดเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ก็ทำให้พวก เขาเรียกว่าผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ต้องแข่งขันทางด้านราคากันเยอะ
อืมอืมอืมครับ
นะครับก็ ถามว่ากระทบไหมก็กระทบเพียงแต่ว่าถ้าเราเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆเวลาเจอเศรษฐกิจที่มันซบเซาเนี่ย
อืมอืม
ธุรกิจของ ADVANC เนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบเชิงลบที่น้อยกว่านะจะบอกว่าไม่กระทบเลยก็ไม่ใช่ นะครับแต่ก็ผลกระทบอาจจะจำกัดเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นครับ
อืมอืมอืม อืมครับ แล้วแบบประเด็นขึ้นค่าแรงเงี้ยมันแบบทำให้ARPU มันแบบดีขึ้น เกี่ยวไหมใหม่หรือว่ามันไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ผล
จริงๆไม่ขนาดนั้นนะครับบอกไม่ขนาดนั้นนะครับผมว่าตรงนี้เองไม่ขนาดนั้นเท่าที่ดูมาไม่ขนาดนั้นเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า
อืมอืมอืม อืม
ค่าแรงที่ขึ้นเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยประเด็นหลักเลยก็คือว่าถ้าเกิดภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ย
อืมอืม
ยัง อ่อนแอฟื้นตัวไม่ได้เนี่ย ตรงนี้เองเนี่ยผมว่าภาพการแข่งขันด้านราคาของผู้ประกอบการเนี่ยมันก็ยังจะกลับมาแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่า
อืมอืม อืมอืม
เรื่องของค่าแรงเนี่ยผลกระทบอาจจะเป็นในเชิงของตัว sentiment มากกว่านะครับในความเห็นผมครับ
อืมอืม โอเคครับย้อนมาถึงไอตัว JASIF อะถ้าเป็นมันถ้าเป็นเหมือนซื้อได้อะมันจะดีต่อแบบผลการทำงาน ADVANC มากน้อยแค่ไหนใหม่ในอนาคตแบบ มีแบบ add in เข้ามา ไหมอย่างไรประมาณเนี้ยใหม่อืม
จริงๆไม่ได้เยอะมากนะครับพี่อ๋องเพราะว่าด้วยผลประกอบการของ
อืมอืมอืม
ADVANC ในกำไรก็หลักหลายหมื่นล้านเนาะต่อปี
อืมอืม อืม
ครับได้เข้ามาจริงๆเนี่ยจริงๆเราเพิ่มไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
นะครับในเชิง ภาพกำไรที่จะ add up เข้ามานะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็จะช่วยต่อจิ๊กซอว์ในเรื่องการขยายการเติบโตของธุรกิจที่เป็นบรอดแบนด์ของเขาเนี่ยอาจจะได้เร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดเรื่องของตัวงบลงทุนไปได้พอสมควรนะครับอาจจะช่วยในด้านนี้มากกว่า
อืม อืมนะครับโอเค
ระยะสั้นเองอาจจะไม่ได้เห็นทั้ง earnings impact แล้วก็ target price impact ที่มีนัยสำคัญมากจากดีลนี้ครับ
อืมโอเคนะครับสุดท้ายfair price ให้เท่าไหร่ครับใหม่ตัวนี้ ADVANC
เราให้ที่235บาทครับพี่อ๋อง
โอ้โอเคนะครับก็ยังแบบถือว่ายังอยู่สูงกันนะเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันที่แบบ แบบ ต่ำกว่า200อ่ะใกล้ๆ200แต่ว่าก็235ก็ถือว่า upside ยังมีพอสมควรจากที่
ครับผม
ราคาปัจจุบันนะครับโอเคก็เห็นภาพชัดเจนพอสมควรจาก ADVANC ที่โดยเฉพาะมี2อีเวนต์สำคัญรออยู่นะมันก็ตรงนี้เป็นแรงเก็งระยะสั้นเข้ามาแล้วนะฮะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณใหม่มากนะครับใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ๋องครับ
นะฮะก็เป็น ตัว ADVANC นะครับที่ แล้วก็ มาเช็คข้อมูลกับใหม่นะครับมันก็ มีอีเวนต์สำคัญ2อันนะก็คือ12ตุลานะครับกสช.ว่าจะมีความเห็นอย่างไรจากเรื่องประเด็นควบรวมของ d t แทกับ True ถ้าผ่านมันก็จะเป็นปัจจัยบวก ADVANC เรื่องคู่แข่งที่น้อยลงนะครับสงครามราคาอะไรต่างมันก็จะแบบน้อยลงนะฮะแล้วก็18ตุลาก็คือเรื่องของการซื้อ JASIF นะครับจากเนี้ยมันก็สามารถจะเป็นภาพของการเล่นเก็งกำไรได้นะเพราะผลการทำงานก็ ครึ่งหลังก็ดีกว่าครึ่งแรก Q3 ก็น่าจะโตทั้ง Q1 Q year on year ช่วงปลายปีก็มีพวกรายได้จาก พวกการท่องเที่ยวทั้งแบบ ต่างชาติเข้ามาในบ้านเรา หรือเราไป ต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะนะครับก็ เดือนเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ววันที่1ตุลาหรือสักอย่างหนึ่งอะที่แบบอนุญาตให้แบบเป็นฟรีวีซ่าแล้วก็ ไม่ต้องแบบ เข้ามาเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์แล้วอย่างเงี้ยเข้ามาแบบ คือเป็นแบบทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับอันเนี้ยก็น่าจะหนุนตรงแบบ รายได้โรมมิ่งเนี่ยให้มันเข้ามาช่วยด้วยนะครับก็น่าจะมันเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับ สถานการณ์ณตอนนี้ที่แบบราคาหุ้นมันก็ เป็นแบบภาพที่ผมว่าก็มีโอกาส จะเป็นจุดกลับตัวแล้วนะนะครับในส่วนของตัว ADVANC เนี่ยนะครับก็ อาศัยแบบจับจังหวะแบบอ่อนตัวอย่างเงี้ยก็ลองดูแล้วกันเนี่ยครับ คืออันนี้ก็ฉายไปตั้งแต่ในช่วงเช้านะมาต่อแบบเช็คข้อมูลปัจจัยพื้นฐานกันใหม่สักหน่อยนะครับก็เนี่ยครับผมว่ามันจะเป็นแบบ A B C ครบนะ A B เนี่ยแล้วก็ C cat มี5คลื่น1 2 3 4 แล้วก็5นะครับ5ของ C cat ก็ครบ แล้วก็ มันก็เหมือนกับว่าน่าเบรกไอตัวเส้น downtrend line นี้ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ ก็ ย่อตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อนะครับเพราะว่าแท่งเขียวเมื่อวานนี้ก็ เป็นภาพที่ดีเลยนะครับวันนี้อาจจะมีย่อบ้างแต่ว่าก็นั่นแหละภาพรวมอ่ะมันน่าจะไปต่อนะเพราะนั้นการอ่อนตัวก็เป็นโอกาส ในการที่แบบ ผมว่าจะซื้อได้นะหรือว่าแบบ จุดต่ำ192 บาท193อย่างเงี้ยน่าจะเป็นจุดต่ำไปละไม่น่าต่ำกว่าแล้วนะนะครับถ้าต่ำกว่าไม่ค่อยดีแสดงว่าอาจจะมองผิด ใช้เป็นจุดคัดแล้วกันสำหรับถ้าใครเล่นสั้นนะ192 193อ่ะต่ำกว่าคัดล็อตด้านบนมี206นะครับเบื้องต้นก่อนหรือไปประมาณสัก206 210นะ เนี่ยตีฟิโบเนี่ยทั้งรอบนี้เลย เนี่ยนะครับ เนี่ยจะมีแบบ210นะความจริงเป้าหลักมันอะดูตรงนี้แล้วกัน206 210นะผมว่าน่าจะถึง แล้วก็มากกว่านั้นประมาณ220เนี่ยก็มีโอกาสไปได้เช่นเดียวกันนะอย่างที่บอกคือแบบราคามันเริ่มแบบกลับตัวแล้วอะครับก็ลองดูแล้วกันนะนี่เป็น ADVANC ที่ เราก็นำข้อมูลมาอัปเดตต่อเนื่องจากที่แบบก็เคยแนะนำไปสักระยะละราคามันก็เริ่มขึ้นมาละแต่ก็ ใครยังไม่ได้เข้าดูแล้วก็ยังแบบไปได้ต่อนะ ลองดูแล้วกัน ADVANC นะชิงชิงฟันหุ้นนะครับเบาๆหน่อยเพราะว่าก็แนะนำมาแล้วว่ามันก็ทุนต่ำอยู่แล้วว่าคนซื้อไปตอนแรกอะนะครับอันนี้ก็ยังได้อยู่นะครับใครมีก็ถือต่อชิวๆนะครับ ADVANC ลองดูแล้วกันนะ ก็ นี่แหละเราย่อต่ำกว่า200 109 98อย่างเงี้ยได้นะครับต่ำ192 cut loss ด้านบน206 210นะครับแล้วก็ถัดไป220นะครับโอเคนี่คุณที่ตามรับฟังรับชมกันนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ